ข้ามถนนกัน อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศ รวมๆเลยนะครับวันนี้จะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดูของตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่เขามีร้านขายปลาเผานะฮะเยอะนะครับสำหรับคนที่ชอบกินปลาเผานะครับ ก็เลือกดูครับตามอัธยาศัยนะครับผมว่าชอบกินร้านไหน แล้วก็ด้านในลิบๆนะฮะเห็นไหมฮะเห็นยำจี๊ดจ๊าดไม่เอ่ยอยู่ตรงฝั่งขวามือ อันนี้ที่คนรุมๆอยู่นี่ร้านอะไรไม่รู้นะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ซ้ายมือก็มหาราชาปลาเผา เคบับไข่ทะลักก็มีนะฮะ โอ้โห อันนี้เพิ่งช่วงหัวค่ำครับ 1 ทุ่มพอดี นี่ก็ร้านข้าวมันไก่ป้ายแดง ร้านนี้ก็เด็ดครับร้านนี้ก็เด็ด นี้เราจะไปหายำครับ ฝั่งขวา มีกระเพรานะครับผม กระเพรา แล้วก็ เราเดินมาถึงร้านจี๊ดจ๊าดแล้ว ลูกค้าหน้าร้านเยอะเลยครับวันนี้ เราไม่ดูว่า ถึงแล้วสวัสดีครับคุณกุ๊กยำจี๊ดจ๊าด
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้คุณกุ๊กมีผู้ช่วยมาช่วยนะฮะ แล้วผู้ช่วยเขาไปไหนล่ะสองคนอ่ะ เอ้าเหรออ๋อ โอเค เราเป็นไปตามธุรกิจนะครับปกติธรรมดา หยุดไปหลายวันนะครับคุณกุ๊กหยุดไปหลายวัน <laughs>
ถ่ายไปคนเดียวได้ไหมเนี่ย
นี่
ทำไม่ทันอยู่เดี๋ยว
อ๋อมีเอี้ยมมาใหม่เหรอ เนี่ย นี่อ๋อ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ลองมาต่อเฮงนะครับผม ยินดียินดี เอาผ้ากันเปื้อนมาให้ ร้านยำจี๊ดจ๊าดใช้นะครับผมโอ้ นี่นะครับ เมนูวันนี้นี่
อ๋อ
ครบเหมือนเดิม
อันนี้ไม่ได้เปิดออกตั้งลืมเลย
เป็นกั้งใช่ไหม
ค่ะ
โอเค บางอย่างก็ การจัดเตรียมไม่ครบนะครับ ไม่ได้เตรียมของเองนาน <laughs> นี่นะครับ โอ้โหคุณคุกโพสต์เปิดร้านเมื่อไหร่ก็โอ้โหลูกค้ามา
จะเอา800
ปรบมือปรบเท้ามาเลยนะครับ นี่ยำอะไรเอ่ย
อันนี้ยำเส้นแก้วจ้า
ครับ นี่ต้องให้เดี๋ยวให้คุณกุ๊กลอง confirm อีกทีนึงบางที คุณกุ๊กยังบอกเองเนาะให้ผมมาถ่ายชวนคุณกุ๊กคุยบ้างเนาะ
อ๋อ
บางที FC เขาบอกว่าเราไปชวนคุยเยอะอะไรอย่างนี้
ค่ะไม่อยากให้ชวนคุยนั่นแหละ
คุณกุ๊กเขาก็บอกเองนะครับเจ้าของร้านเขาก็บอกเองว่าชวนคุยบ้างแม้เขาไม่รู้จะพูดอะไร มันอาจจะเป็นบางจังหวะที่เห็น กำลังทำอยู่มั้ง
อันนี้เป็นยำเส้นแก้วนะคะ
นี่นะครับ
60 บาทนะคะ เมนูนี้
ครับผมยำเส้นแก้ว อันนี้หมดไปเยอะแล้วใช่ไหมครับหลายเมนูแล้ว
ค่ะ บินเยอะอยู่นะเดี๋ยวก่อน
เยอะอยู่ใช่ไหม
ลูกค้าที่มียำสามไข่ยำปูม้ายำเส้นแก้วแล้วก็ยำหอยนางรมค่ะของพี่ใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่
พ่อค้าแม่ค้าแถวในตลาดหน้าศาลนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับ ให้ไป ถ่ายร้านโปรโมทนะครับก็ยินดีครับไม่มีคิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผม
สามไข่105ปูม้ากับยำหอยนางรมอย่าง
เผื่อจะไปกล้าลองมาทักทายพูดคุยกันผมเองก็ยินดีครับผม
60เป็น220
ผมสะดวกก็จะมาจ่ายให้เลย
50 370 370จ้ะพี่
370 บาทเมนูนี้ กินกันหลายคนนะพี่เนาะ <laughs> กินหลายคนเนาะ นี่นะครับ
แบงค์พันนะคะ370อันนี้เป็น400 500เป็น1,100นะคะพี่
500
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ลูกค้าใหม่มาแล้วนั่งอยู่ด้านใน
เอาพี่ตั้ม
อ่ะคุณกุ๊กถ่ายเอี้ยมสักนิดนึง <laughs> ไหนขอดูนะฮะ
ป้องด้านขวามือ ไปถ่ายไหนบอกหนูด้วย
นี่
ขวามือนี่ป้องขวามือ
คุณโป้ขวามือ
ไม่รู้จักขวามือ หนูจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
นิ้วชี้กับนิ้วกลาง
ตอนเรียนเนตรนารีอ่ะหนูว่าผิดอยู่คนเดียวทั้งกอง
โอเค
นี่
รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ชูสองนิ้วได้ไหมคะ
สองนิ้วก็ได้ <laughs> ดีไม่ทำ mini heart
ขอถ้วยแยกจิ้มหนึ่งใบพี่ตั้ม แซลมอนไม่ปลา ร้าไม่ใส่ตะไคร้จานแซลมอนด้วย1ใบจ้ะ ลูกค้ากระดาษปากกาจดแล้วเสียบได้เลยนะคะ ไม่ใส่ตะไคร้เอาขาวกลมหนึ่งใบขาวกลมหนึ่งใบ
แสดงว่าตอนนี้ก็ต้องเบรกเรื่องไปส่งลูกค้านะครับ เพราะว่าเหลือแค่2คนแล้ว พ่อค้าแม่ค้าต้องช่วยกันเองแล้ว
ทำ
ช่วยกันช่วยกัน
ฮะ เอาตายห่าแล้ว ของลูกค้า ลืมให้เขาไม่เป็นไรหรอกอันนั้นมันคนอยู่ เดี๋ยว
ที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นน้ำยำของปลาแซลมอนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปชม อุ้ยโทษครับ โดนกระเป๋าโดนพี่เขาแล้ว <laughs> นี่ปลาแซลมอน ที่นี่แซลมอนชิ้นใหญ่ชิ้นหนานะครับผม
ค่ะ ฮะแม่เดี๋ยว
แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าแซลมอนเขา เลือกซื้อมาแบบ
เนื้อดีนะคะเนื้อดีจริง
เลือกซื้อมาแบบเนื้อดีเนาะ
ค่ะ อันนี้120 บาทจ้า
ครับ แซลมอนล้วนๆก็แค่120 บาทนะครับ
บอกโต๊ะสี่โต๊ะสี่ อ่ะฮะ หมดอันนี้หมดแล้ว
โอ้นี่บินอยู่ตรงนี้อีกบานเลยนะครับผมอีกเยอะเลย
อีกเยอะเลยอะค่ะ ค่ะตรงนี้ก็ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ
ไปเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
เปิดร้านวันแรกปุ๊บคนมาปั๊บเลยนะ
ลูกค้าโทรถามทุกวันเลย
<laughs>
แม่ค้าขายหรือยัง
ขายหรือยัง
จะหลายรอบแล้วค่ะ
นี่นะครับ คอหมูย่างยังไม่ได้เรียงเลยคิดดูแล้วกันหมดเวลาแล้ว
ไม่ได้เรียน ใช่
นี่นะครับ คอหมูย่างร้านนี้ขายดีนะครับ แล้วก็ยำไข่ต่างๆนะครับไข่แมงดาก็ขายดี ผมก็รออยู่ว่าเอ๊ะมาขายวันไหนนะอันนี้แม่ค้าเขาก็มีธุระนะครับ
จะบอกว่า ทุกอย่างขึ้นราคาหมด
อ๋อขึ้นราคาหมด
ค่ะถูกจริงใช่ค่ะแต่ว่าแม่ค้ายังไม่ได้ขึ้นราคานะ เดี๋ยวจะดูวันนี้ก่อนว่าถ้ามันกำไรมันยังพอโอเคถูๆไถๆก็จะยังไม่ขึ้นใดๆเลยค่ะ
ยังขายราคาเดิม ครับ
อันนี้เป็นคอหมูย่างนะคะ60 บาทค่ะ
แยกจิ้ม
ค่ะ
ยังยืนยันขายราคาเดิมอยู่นะครับถึงแม้ว่าของต่างๆจะขึ้นราคานะครับ
โต๊ะสี่โต๊ะสี่หมูยอไข่เยี่ยวม้า แม่ขอไข่เยี่ยวม้า2 ใบจ้ะ
พยายามตึงราคาไว้ก่อนให้ลูกค้าทานได้ก่อนเนาะ ถ้าไม่ไหวก็ต้องเข้าใจแม่ค้านิดนึงนะครับ ขอขึ้นอย่างละ5 บาท10 บาท ผมว่าทุกคนก็ต้องเข้าใจแหละช่วงนี้มันเป็นเหมือนกันหมดเขารู้กันหมด <chuckles>
แต่ดูได้เลยหนูขายถูกสุดแล้วนะคอหมูย่างอ่ะจริงๆค่ะ
ว่าราคาของมันขึ้น ถูกสุดแล้วเนาะ คอหมูย่าง
เนื้อดีจริงค่ะแล้วมันขึ้นราคาแบบว่าทีละ10 บาท10 บาทเลยอ่ะ
อ๋อ
เรายังไม่ได้แบบว่าขึ้นราคาสักอันนึงเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่า หยุดขายไปพักนึงอะเนาะ ต้องมาคำนวณดูอีกทีนึง
อ๋อ ที่อยู่ไปคำนวณต้นทุนใหม่ป่ะเนี่ย <chuckles>
ก็ เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะต้องคำนวณต้นทุนใหม่
อ๋อ อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นยำหมูยอไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ยำหมูยอไข่เยี่ยวม้านะครับ เมนูนี้ก็ขายดี ถ้าเกิดสั่งกลับบ้านก็จะเอาไข่เยี่ยวม้าใส่ไว้ด้านบนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไข่เยี่ยวม้าเขาเละง่าย ค่อนข้างจะเละง่ายนิดนึง
ถ้าหมูยอไข่เยี่ยวม้าจะ80 บาทนะคะได้ไข่เยี่ยวม้า2
80 บาท
ใบ
ไข่เยี่ยวม้า2 ใบนะครับ
ใช่
แบบนี้เลย
แบบนี้
อันนี้คือทานที่นี่
ทานที่นี่ค่ะ
นี่นะครับ เขามีวิธีตัดไหมหมายถึงว่าบางคนเขาใช้ด้ายใช้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะบางคนก็ใช้หนังยางค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่ค้าใช้มีด <laughs> ใช้มีดถนัดกว่าค่ะ
ใช่ไหมครับ เนาะ ก็โอเคแล้วฮะ
ค่ะ 80 บาทนะคะเมนูนี้
ครับ โอเคครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ คิดถึงนะครับร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับแล้วก็รอคอยอยู่นะครับว่าจะมาเปิดเมื่อไหร่วันนี้เปิดแล้วนะฮะวันแรก
สดมาหรือยังคะลูกค้า
หลังจากที่ไปทำธุระมายังไงวันนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศนะครับผม ติดตามไปกะปอเยอะๆนะครับผมแล้วก็มาแวะมาชิมนะครับร้านยำจี๊ดจ๊าดที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับเปิดขายอยู่แล้วก็ติดตามในเพจได้ครับกัญญา
รอไหวไหมเอ่ยพอดีแม่ค้าอยู่คนเดียวลูกน้องไม่มีอะจ้ะ
ศรีมณีธรรมนะครับผมยำจี๊ดจ๊าดมะนาวสดแท้ 100% ครับ
มันเลยต้องทำเรื่อยๆ
สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ